ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันท้องเสียหนักมาก จนคลี่แตกใส่กระโปรง จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โอ้ย นี่ฉันก็ต้องมายืนเข้าเวรแต่ว่า เดี๋ยวมาเข้าเวรแทนพี่ก่อนนะจ๊ะ พอดีพี่น่ะจะไปหาซื้อของกินนะจ๊ะ อยากกินอะไรสามารถบอกพี่ได้เลยนะจ๊ะ งั้น ไม่เอาอะไรหรอกค่ะ โอเคเลยจ้ะ พี่ไปก่อนนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวรีบไปหาซื้อของกินดีกว่า ซื้ออะไรดีนะ น้ำแข็งใสก็มี เอาอะไรดี นึกไม่ออกเลย มีแต่ของน่ากินเต็มไปหมดเลย อุ๊ย ร้านหม่าล่ามาเปิดใหม่นี่ น่ากินจังเลย เดี๋ยวลองซื้อดีกว่า โอ้โห ถูกซะด้วยสิ งั้นเอาหม่าล่าตัวนี้หนึ่งไม้ค่ะ กับตัวนี้หนึ่งไม้ งั้น เอาอย่างละ3อย่างเลยค่ะ โอ้โห เอาไปเยอะขนาดนี้ กินหมดหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วค่ะ กินหมดอยู่แล้ว โอเคเลยจ้า เท่านี้ใช่ไหม โอเค เสร็จแล้วจ้า นี่จ้า ทั้งหมดบลาบลาบลาอ๋อขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตัง ขอบคุณจ้า โอกาสหน้าเชิญมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ ค่ะ ซื้อหม่าล่าเสร็จแล้ว งั้นซื้ออะไรต่อดี งั้นเอาแค่หม่าล่าดีกว่า เดี๋ยวรีบกลับไปที่สถานีตำรวจก่อน นี่จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วเหรอคะ ใช่แล้วจ้า นี่จ้า กินหม่าล่าด้วยกันไหมจ๊ะ ค่ะ โอ้โห ดูสิ หม่าล่าโคตรน่ากินเลยอ่ะ ทำไมมันเผ็ดขึ้นคอแบบนี้ล่ะเนี่ย พี่คะ ได้เอาน้ำมาหรือเปล่าคะ น้ำเหรอจ๊ะ ไม่ได้ซื้อมาเลยจ้ะ พอดีตังมันก็ไม่ค่อยพอซะด้วยสิ แต่พี่ว่าเดี๋ยวพี่ลองชิมดูก่อนนะจ๊ะ โอ้โห ทำไมมันเผ็ดจังเลยล่ะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เสียดาย เดี๋ยวต้องกินให้หมด กินแบบนี้ระวังแสบท้องเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ พอดีที่สถานีตำรวจน่ะไม่มีห้องน้ำ อ้าว ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันก็รสชาติแบบเนี้ยหนูกินเป็นประจำทุกวันค่ะ โอเคจ้า งั้นพี่ไม่เอาแล้วนะ เอาไปคนเดียวเลยจ้า ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อุ้ยแต่มันแสบท้องหน่อยแฮะ 15 นาทีผ่านไป เฮ้ย ปวดท้องจังเลยแล้วเนี่ย เอาไงดี หมาล่าทำพิษโอ้ยอะไรละเนี่ย โอ้ย ทำไมฉันรู้สึกปวดท้องเอะแต่ว่า มันเหมือนปวดตดเลยแฮะ ถ้าแอบเบ่งนิด เบ่งหน่อยนะไม่มีใครรู้นะ ว้ายตายแล้ว ทำไมมัน เปียกเต็มกระโปรงฉันเลยเนี่ย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย นี่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะเมแกนเอาเปล่าค่ะ เอ้ย บ้าตายนะ กลิ่นอะไรละเนี่ย เมแกนได้กลิ่นเหมือนพี่ไหม พี่คง หูฝาดแฮ่ไม่ใช่ พี่คงคิดไปเองหรือเปล่าคะ ไม่มี เอ้ยแล้วไป เอ๊ะกลิ่นมันเหม็นๆแถวนี้นะ ไม่มีค่ะ ไม่มี ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ